สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง บ่ปบกั๋นเมินแล้วเนาะ บ่ได้ทำคลิป ไปบวชมา ก่ำลังสึกวะ วันนี้มากิ๋นแก๋งผักกาดใส่ป๋าเนาะ ใส่ใบ ใส่ผักกูด แล้วก็บ่ได้กิ๋นกับข้าวแบบอี้หลายวัน เพราะบวชเนาะ กิ๋นอาหารเจ นี่เป๋นมังนะเจ้า แต่ว่าขออนุญาตเปิ้นกิ๋นป๋า บ่มีห้าม มีกะปิ ป้อแม่ปี้น้อง กึ๊ดเติงหาป้อแม่ปี้น้อง ปะโถ รับบุญตวยแม่เน่อ แม่เจ้านางไปบวชมา 18 วัน เข้าสักกำ แก๋งผักกาด ใส่ผักกูด ผักหยังว่าผักขี้หูด กับผักชี เข้าสักกำเจ้า ไปบวชมา ป้อแม่ปี้น้องบ่ได้ตกใจ๋ บ่ได้ทำคลิป บ่ได้กิ๋นข้าวเหนียว วันนี้ขอกำเนาะ ได้กิ๋นกับข้าวเมืองๆ ไปบวชบนดอยปู้นเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ไปบวชบนดอย กิ๋นผัก กิ๋นผักผลไม้ 18 วันน้ำหนักลดไป 7 กิโล ดีตกใจ๋ว่าทำไมหัวหมดนะ ผมยังบ่มี ไปบวชมาเนาะ ขอผลานิสงส์ผลบุญตี้แม่เจ้านางได้ไปบวชนะเจ้า ขอหื้อทุกท่านพบกับสิ่งตี้ดี ขอมีโชคมีชัย สุขภาพแข็งแรงกั๋นถ้วนหน้านะเจ้าเน่อ เกิดมาทั้งทีแล้ว บวชหื้อป้อหื้อแม่ หื้อบรรพบุรุษ หื้อเจ้ากรรมนายเวร กรรมในอดีตชาติ เฮามีกรรมหยังอยู่ ไปล้างกรรม เลยไปบวชชี เฮาก็อยู่ในศีล เข้าตวยกั๋นเจ้า เมาะ ข่า ตะไคร้ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เกลือ ผงปรุงรส เต้าอั้นนะเจ้า บ่มีหยังเน่อป้อแม่ปี้น้อง มันต้องดูแลสุขภาพตั๋วเก่า ผักนี่ซื้อมาก็มาแจ่นะเจ้า สมาเตอะ ผักนี่ซื้อมา เอามาแจ่ 15 นาที ล้างแล้วเอามาแจ่ 15 นาที เขาฉีดยาเนาะ ผักทุกชนิด มีสารพิษทั้งนั้น เจ้านางก็แจ่แล้ว เดี๋ยววันพูกมาผ่อ ว่าแม่เจ้านางทำกับข้าวอะหยังนะเจ้าเน่อ วันนี้ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง ขอบคุณตี้กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะเจ้าเน่อ สวัสดีเจ้า